สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ไปเจอกาแฟสำเร็จรูป Dark Roast นะฮะ ยี่ห้อ Zolito นะครับ ก็น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะฮะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Arabica นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Arabica แล้วก็มี Pop Up Coffee Filter Bag Inside นะครับ Coffee Filter นี่ก็คือเครื่องกรองนะฮะ เหมือนกับถุงกรอง อ๋อ เป็นถุงกรองอย่างนี้นะฮะ ก็น่าสนใจครับ มาลองดูว่ากาแฟที่แบบกรองอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง อันนี้ซื้อเหมือนกับ Big C Mini นะ ผมจำไม่ได้ละ ซื้อ Big C Mini มานะฮะ เขาก็บอกฉีกซองนะฮะ แล้วก็กางถุงออกนะครับนะฮะ แล้วก็พับกระดาษตามรอยปุอ่าแล้วก็เอามาวางแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปนะครับ ให้ชุ่มผงกาแฟนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูครับ นี่บอก Zolito Fresh Coffee ครับนะฮะ คั่วระดับเข้มข้นนะฮะพอมีน้ำตาลทรายกับครีมเทียมด้วยนะ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ขายตามแบบร้าน Big C Mini อะไรเงี้ยที่ข้างทางนะครับ ตอนนี้เขาเลยฝาอย่างนี้มาไว้เผื่อว่ามันจะได้ไม่หกเวลาขับรถนะฮะ ในซองมีอะไร อ๋อ นี่เป็นซองกาแฟครับ เดี๋ยวเรามากางออกที แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะฮะ แล้วก็มี non-dairy creamer นะครับ ครีมเทียมนะฮะ ไอ้คำว่า non-dairy creamer นะฮะ ก็ creamer นี่ก็คือเหมือนกับตัวให้ความครีมกับกาแฟกับอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่า dairy นี่แปลว่าผลิตภัณฑ์นม อันนี้เขาบอกว่า non-dairy นี่ก็คือไม่เกี่ยวไม่ไม่มีผลิตภัณฑ์นม ความหมายก็คือว่าไม่ได้ทำมาจากผลิตภัณฑ์นม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวก เดี๋ยวนี้เขาใช้พวกน้ำมันปาล์มทำนะ ก็แก้วนะครับ มีที่คนกาแฟใสๆสวยดีครับมาหนึ่งอัน ฉีกออกมาแล้วครับ มาเป็นอย่างนี้เลย <laughs> อ่านี่ครับ เดี๋ยวดูว่ากางออกยังไง ผมลองที่กางมือเดียวได้ไหมอ่าได้นะ ได้ได้กางมือเดียวได้ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวนี่ออกก่อนอ่าอันนี้ไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กางด้านนี้ออก อ่า นี่ครับ มันก็จะล็อกถุงไว้อย่างนี้นะ ทีนี้ ต้องฉีกซองตรงนี้ออกนะ นี่ต้องฉีกสองมือละ เดี๋ยวนะครับ ครับฉีกออกมาละ ก็ นี่ครับ นี่ โอ้โห เป็นอย่างในรูปเลยเนี่ย อันนี้ผงกาแฟหอมมากครับ หอมหวนจริงๆ เดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาเติมครับผมนะเป็นในรูปอย่างนี้ ในเวลาเติมน้ำร้อนครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันล้น อันนี้ก็กรองน้ำลงไปข้างล่างนะฮะ อ๋อ เป็นกาแฟกรองนะฮะ คล้ายๆของเวียดนามนะ แต่นี่กรองเร็วกว่าของเวียดนาม อ้าว โอ้หอมมากครับหอม เอ่อรสชาติตอนนี้ยังไม่เป็นไรครับ แต่หอมจริงๆ น้ำก็ค่อยลงไปด้านล่างนะ อ๋อ เพลินดีครับ แต่ผมว่าไอ้นี่ถ้ากินในรถเนี่ยน่าจะลำบากนะฮะ ติดไปกินเนี่ยน่าจะ work กว่า หรือไม่ก็ต้องกรองให้เสร็จก่อนที่จะออกรถ มันก็ค่อยๆหยดลงมา เดี๋ยวผมจะลองซดนะฮะ ตอนที่ยังกรองไม่เสร็จก่อนนะ ชิมแล้วครับ หอมแต่ว่า จะจืดหน่อยนะฮะ ถ้าใครกินชอบกินกาแฟเข้มๆนะฮะ ก็นั้นจะจะเป็นพวกโรบัสต้านะครับ พันธุ์กาแฟมันจะมีสองหลักใหญ่ๆ ก็ถ้าตระกูลอาราบิก้าเนี่ยมันความหอมมันจะเยอะแต่คาเฟอีนจะน้อยปลูกในที่สูงอากาศหนาวเย็นนะฮะ พื้นที่แห้ง แต่โรบัสต้าเนี่ยมันจะ อ่า ก็เรียกอะไรอะให้ผลผลิตเยอะนะ แล้วก็ มีความเข้มข้นคาเฟอีนเยอะ แต่ความหอมจะสู้อาราบิก้าไม่ได้ แต่ปลูกในพื้นที่มีฝนตกมีอะไรก็ได้เนี่ย ทางภาคใต้จะปลูกเยอะนะฮะ ทางภาคเหนือเราจะปลูกอาราบิก้าเยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยว นี่ครับ เอาอีกสักรอบหนึ่งนะ น้ำก็ลงไปเยอะแล้วเนี่ย ลงมานี่ จริงน้ำเยอะแล้วนะครับ ผมชิมอีกทีนึง อร่อยครับ หอมดี เป็นกาแฟที่หอมมาก ถ้าอยากได้บรรยากาศหอมเนี่ย ผมว่าได้เลยนะฮะ แก้วก็ยี่สิบกว่าบาทนะ ใครอยากหอมเนี่ย ใช้อันนี้เลยครับนะ แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ